ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับชุดการแสดง ขอเสียงปรบมือดัง น้องจากโรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์
ท่านเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจริญพิมพ์ชาญ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและกรรมการเครือข่ายชาวสวนมะม่วงจังหวัดเชียงใหม่และแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมงานทุกท่านนะครับกับผมนายแพทย์ธีรพัฒน์ ตันพิริยกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ หรืออบจ.เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ท่านนายก พิชัยเลิศพงษ์อดิศรนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนเชียงใหม่นะครับ ที่ท่านให้ได้การสนับสนุนในเรื่องของ การพัฒนาเศรษฐกิจทางด้านของการ เกษตรนะครับผม 4 ประจำปี 2568 นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับก็เป็นงานที่จัดต่อเนื่องโดยเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสทางการตลาด ส่งเสริมพัฒนาความรู้และแปรรูปยกระดับผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงอย่างไปยังการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ซึ่งก็เป็นแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่อย่างยั่งยืนครับ ก็ผมขอประสงค์และเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่อย่างแท้จริงครับ
ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านชัชวาลปัญญา ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านสุริยะปันพวง ท่านรองนายกเชียงใหม่ และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ คณะกรรมการเครือข่ายชาวสวนมะม่วงจังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมงานทุกท่านครับเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานวันมะม่วงและของดี เมืองเชียงใหม่ครั้งที่ 14 ในครั้งนี้ครับ โครงการเดิมมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ผลผลิตมะม่วง แสดงผลการส่งเสริมการผลิตการตลาดของมะม่วง พร้อมทั้งจัดประกวด แสดงผลผลิตส่งเสริมการบริโภคนะครับ โดยหวังว่าจะสามารถจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงได้รับทราบ และร่วมกันอุดหนุนผลผลิตมะม่วงของชาวสวนจังหวัดเชียงใหม่ ตลอดจนดึงดูดผู้ประกอบการเข้ามาซื้อผลผลิตเพิ่มขึ้น ได้กล่าวเปิดงานแล้วก็ได้มอบรางวัลให้กับผู้ร่วมงานต่อไปครับ
ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เคารพ ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริม การเกษตร ท่านเกษตรจังหวัดเกษตรกร ชาวสวนมะม่วง พี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ สถานที่จัดงานนะครับ ผมต้องชื่นชม เป็นสถานที่ที่ สวยงามจริงๆนะครับร่มรื่น ต้องกราบขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ โดยการนำของท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์ดิศรนะครับ ที่ท่าน มุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ปรับปรุงพัฒนาสวนแห่งนี้นะครับ หลังศาลากลางเนี่ยให้เป็นสถานที่ ที่ สวยงามแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ อย่างที่ท่านเกษตรจังหวัดได้กล่าวนะครับ ว่าเราจัดเป็นครั้งที่ 14 แล้ว นะครับ อะไรที่ผลไม้ที่ พิเศษ E2 นะครับ จักรพรรดินะครับ ปีหนึ่งเนี่ยหวังว่าการจัดงานครั้งนี้นั้นจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่พวกเรา ตั้งไว้ทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานวันมะม่วง และของดีเชียงใหม่ครั้งที่ 14 ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ
4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับกับการเปิดงานมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่ครั้งที่ 14 นะครับ ประจำปี 2568 นะครับ เมืองเชียงใหม่ครั้งที่ 14 นะครับตอนนี้นะครับท่านกงสุลใหญ่นะครับแห่งสหรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ท่านรองผู้ว่าลูกมะม่วงนะครับ สัญลักษณ์ของการเปิดงานในวันนี้นะครับ มีทั้งหลากหลายพันธุ์นะครับงาช้างแดงนะครับ R2E2 นะครับน้ำดอกไม้สีทองนะครับ พันธุ์แดงจักรพรรดินะครับ